สวัสดีครับ อยู่กับผม JIGGO CRYPTO อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การจัดกองยานของ cryptomine นะครับ ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้เขาจ้างจัดนะครับ ทุกคนทำได้หมดครับ ง่ายๆเลยครับ ก็คือเข้าเกมก่อนนะครับ โอเค พอถึงหน้าเกมแล้วเราจะเจอหน้านี้นะครับ เราก็คือเราวิธีแรกอะให้เราเลือกก่อนว่าเราอยากจะขุดดาวไหน เรามีทุนเท่าไหร่ ก็ไปที่นี่ครับ อันนี้คือดาวเวล1แต่ผมแนะนำนะ ถ้าสำหรับผม ถ้าทุนหมื่นหมื่นนิดๆน่าจะขุดได้ดาวเวล7ดาวเวล7ก็คือดาวนี้ครับ ดาวเวล7นะ ใช้ MP ที่700นะครับ น้ำมันอีก16167จำไว้นะครับ MP 700อย่างแรกเราต้อง มาเลือกยานครับ ผมเข้าผิดขออภัยครับ นี่ครับเลือกยานอยู่ข้างล่าง ถ้าเรา ยานเลเวล2เราจะได้เกรด C แต่ถ้าเรายานเลเวล3เราจะได้เกรด B ป่ะ B ใช่มัน D D C B ผมว่าเอายานเลเวล3น่าจะคุ้มกว่านะ ยานเลเวล3 2ลำแล้วก็ยานเลเวล2 1ลำนะผมเรียกอย่างนี้นะ ดูครับ เลเวล3 2ลำ 0.3 เนี่ยครับ2ลำแล้วก็ เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาครับนี่ครับเราง่ายๆเลยครับ บ้านๆครับสูตรบ้านๆบวก 0.033 เราได้ยาน2ลำแล้วนะอันนี้ยาน2ลำ แล้วแต่เราใช้3ลำอีกลำหนึ่งเราเอาเวล2เวล2อยู่ที่ มันอาจจะ มันราคาถูกสุดนะถ้าเราไม่ได้ราคานี้มันอาจจะเพิ่มไปสัก 2-3 หน่วยของเขาอะครับมันขาย มันยิ่งขู่คนมันก็ยิ่งแย่งกันซื้อครับของเกม cryptomine นะ อันนี้ผมคิด rate ต่ำไปก่อน เท่ากับเนี่ยเราได้ครบละยานเราเสียแค่นี้เองเราได้ยาน3ดาว2ลำ2ดาว1ลำเนี่ยครับ เรียบร้อยต่อไปเราเลือกคนครับ แล้วผมจะจดไว้ง่ายๆเลยโน้ตแพดขึ้นมาก่อน ยาน3ดาว2ลำ ยาน2ดาว1ลำ รวม 0.0.071 0.071 เนี่ยเราได้ยานแล้วนะ ต่อไปเราคนงานครับ คนงานน่าจะใช้เวล2 เวล2แล้วเราก็ดูว่า700 MP เรา7ต้องใช้700 700หาร8มันจะตก 87.5 ซึ่ง คนงานมันไม่มีอยู่แล้ว .5 เราก็ต้องปัดขึ้นเป็น 88 เราก็ต้องเอา 88 ครับ เหี้ยเล่นซะแพงเลย ฟิลเตอร์ 88อ๋อ นี่มันเงินนี่หว่า ผมดูผิด <laughs> เอาไปครับ อันนี้ช่อง fix เงิน ไอ้ช่อง fix eternal เขาครับ เราต้องใส่ช่องแรกนะ 88 เนี่ยครับ แต่จะหายากหน่อยนะ เพราะมันคนมันน่าจะซื้อกันเยอะ เนี่ย อันนี้คือพวกนี้เขาขายไปแล้ว แต่ผมเข้าใจว่าขายไปแล้วมันจะเอามาโชว์ทำเพื่อ ลบออกไปจากระบบ อ่ะ เจอแล้วครับ ตัวหนึ่ง 0.018 เราใช้ 8 ตัวใช่ไหม เอานะ 0.018 คูณ 8 อ่ะ เราจะใช้คนงาน 0.144 ครับ อ่ะ คนงาน 2 ดาว MP ตัวละ 88 อ่ะ 8 ตัว เรียกเป็นคนด้วยเขาเป็นคนนะ 8 คน 0.144 0.144 เปิบ ค่าคนงานคิด เขาคิด มันตีไป วันละ 8 ดอลลาร์ แล้วมันเช่าที วันละ 8 ดอลลาร์ 8 USD เช่าที 7 วัน ก็เอาคูณ 7 ก็จะเท่ากับ 56 มั้งใช่วะ 8 7 56 อ่ะ 56 56 USD ที่ต้องเตรียมไว้นะ เวลาเราจัดกองยาน แล้วก็ ค่าน้ำมัน หน่วยน้ำมันอ่ะ ซึ่ง ผมตอนผมเล่นอ่ะ ระบบน้ำมันมันยังไม่มา แต่ผมว่าน้ำมันคงไม่เท่าไหร่ครับ เราก็เผื่อไว้สัก 1,500 ก็ได้อะ เราเผื่อน้ำมันไว้สัก 1,500 ไหนวะอ๋อนี่ผิดขออภัยครับ <laughs> น้ำมัน 1,500 1,500 น่าจะภายใน 7,500 บาท 7 วันมั้ง ประมาณ7น่าจะเป็น7วันหรือเปล่า ที่ต้องเสียเลยนะปึ๊บแล้วก็จะมีค่าจัด ค่าอะไรว่าจัดกองยาน อีก ค่าจัดกองยานผมไม่มั่นใจเสียเท่าไหร่ก็เนี่ยครับพอเราซื้อครบตัวแต่ตัวผมมั่นใจว่าราคาที่ผมคำนวณเนี่ยมันจะเหลื่อมล้ำหน่อยนึงเห็นไหมเมื่อกี้ 0.18 นี่มาเป็น 0.19 คือเราต้องเผื่อเล่นเกมนี้เราต้องเผื่อเรากะเป๊ะไม่ได้เกมนี้ถ้ากะเป๊ะเราต้องฝากเพิ่มแล้วเสียเวลาอีก ค่ากองยาน นี่ผมไม่มีมันเลยดูไม่ได้ไม่ว่ามันเสียเท่าไหร่ เต็มที่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไม่เกิน500นะค่าจัดกองยานเนี่ย แล้วก็เผื่อไปอ่ะ500 บาท จัดรอบเดียวครับเสียรอบเดียวเสียรอบเดียว นอกจากเราจะระเบิดกองยานทิ้งเพื่อจัดใหม่เงี้ยเราก็เสียอีกมันคิดเป็นรอบ อ่ะเราก็ดูครับ ที่เราต้องคำนวณนะอ่ะ 0.071 อันนี้ยาน3ดาว บวกคนงาน 0.144 อ่ะแน่ๆเลย 0.215 นี่คือราคาที่เราได้ถูกที่สุด ถ้าเราเหลื่อมล้ำอย่างเงี้ยให้ผมแนะนำเราเอาไปเลย 0.3 0.3 0.3 ค่ายาน บวกคนงาน เราต้องเผื่อปัดขึ้นไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย แล้วก็ลองดูนะ 0.3 นะแน่ๆแล้ว เนี่ยได้คนกับกองยานแล้วที่เหลือก็เป็นน้ำมันกับ อะไรวะลืม น้ำมันกับค่าไอ้นี่ค่าจ้างคนงาน ค่าจ้างคนงาน ก็ค่าจ้างคนงาน มัน56 ดอลลาร์ กี่บาท USD 56 ดอลลาร์ ค่าคนงานมันอยู่ราวๆ เนี่ย 1,900 ปัดขึ้นเราปัดขึ้นหมด ค่างานบวก 1,900 บาท ไปบวกเท่ากับ 1,900 บาท น้ำมัน 1,500 ค่ายา500อันนี้ 2,000 เท่าไหร่แล้วเอาบวกแล้วนะ อันนี้เราแน่ๆที่ต้องเสียนะ 1,900 บวก 1,500 บวก 500 3,900 แล้วเราก็ อันนี้เราเสียแน่ๆเนี่ยอ่ะ ตีไป 7,400 7,400 บวก 7,400 อ่ะทุนที่เราต้องมีนะในการจัดขุดดาว ที่ผมบอกว่าเราจะขุดดาวเวล7อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดาวเวล7กัน นี่ครับดาวเวล7ดาวเวล7นี่คือเรายังมีค่าแก๊ส ค่าแก๊สนี่เวลาเราซื้อตัวเราเสียทุกตัวทุกยานต่อละ1ครั้งเสียหมดค่าแก๊ส เราเผื่อค่าแก๊สไปเลยเติมเข้า BNB ไว้1,000บวกค่าแก๊ส1,000ใช้ยาวๆ 12,000 12300อ่ะ แต่ถ้าเผื่อจริงๆที่แบบว่าการราคายานขยับเยอะอะไรเงี้ย ตีตัวเลขกลมๆทุน 13,000อ่ะ อันนี้คลิปนี้ไม่ใช่แนะนำไม่ได้ชักชวนการลงทุนนะครับเป็นการ แนะนำแล้วก็ สอนวิธีคำนวณให้เฉยๆนะครับไม่ได้แนะนำเพื่อให้ไปลงทุนนะครับขอบคุณครับ 13,000เราต้องซื้อ eternal เนี่ยประมาณ เฮ้ย เมื่อกี้ผมบวกค่าแก๊สไปด้วยนี่หว่า ถ้าลบค่าแก๊สเอาไปก่อนเราต้องใหญ่ปนกับค่าแก๊สงั้นเรางง อ่ะอันนี้ประมาณ 12,000เราตีไป 12,000ครับ เราก็ซื้อ ไอ eternal มา 12,000เราจะได้ eternal มาวันนี้ แล้วเราลองมาคำนวณดูนะว่าเราจะคืนทุนเท่าไหร่ เนี่ยมันรายได้มัน ต่อครั้งนะอัตราการสำเร็จถ้าเราประกอบยานน่ะมันเพิ่มขึ้นให้อยู่แล้วน่าจะประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ถึง80นี่ครับแต่ถ้าเราอยากแบบว่าเอาชัวร์ๆเราก็ขยับขึ้นไปเปอร์เซ็นต์สำเร็จมันก็จะเยอะขึ้นแต่รายได้ต่อวันเราก็จะน้อยลงนะ เราก็ดูว่ามันได้เท่าไหร่ 0.427 0.427 นี่ลบไปแหลก 0.0427 อ่ะละวันละพันครับ มันล็อกอยู่แล้วครับไอ cryptomine เวลาเราขุดมาเราติดภาษี ก็คือ15วันป่าวะ จำไม่ผิด15วัน15วันถึงจะขายได้ ก็จะไม่โดนภาษีเลย เราก็คำนวณไปเนี่ยอ่ะ คือทุนแน่นอนครับ15วันเพราะราคาแม่ง โดดชิบหายเลย เนี่ย ได้ 0.6405 แต่เราลืมดิว่าเรา7วันเราต้องเสียค่าเช่าคนงานอีกถูกไหม แล้วผมตีค่าเช่าคนงานเมื่อกี้ผมตีไปเท่าไหร่ มันจะจ่ายเป็น หน่วยเกมนะแต่เขาคิดเป็นดอลลาร์แบบว่ามูลค่า1ดอลลาร์อ่ะ56ดอลลาร์เท่ากับเนี่ยค่าคนงานเรา 1,800เราก็เอาตรงนี้มาใส่ดูฟึบเนี่ยค่าคนงานที่เราจะเสีย ก็คือ 0.07 เมื่อกี้เรา15วันใช่ไหมเราก็ต้องหักไปอีกลบ 0.076 อ่ะปัดขึ้น 77อ่ะเราจะได้ประมาณนี้ 0.5 อันนี้คือ14วันถูกไหมเพราะเราเสียครั้งแรก7 7อันนี้14วันและอีกวันหนึ่ง เราก็ต้องเช่าอีก7แต่มันมีแต่ถ้าเราเช่าแบบ15วันอ่ะมันก็จะคุ้มกว่านะมันจะมี7 15 30คนงานอ่ะถ้าเราเช่า15เขาก็จะลดให้ถ้าเราเช่า30วันเขาก็จะลดให้อันนี้เราก็ไปคำนวณกันเอาเองนะครับว่าเราอยากจะเช่าแค่ทีละ7วันหรือจะ15วัน อันนี้คือการคำนวณในการ ซื้อยานนะครับ ซื้อยาจัดกองยานพูดผิดจัดกองยานครับ ก็คือถ้าสงสัยตรงไหนติดอะไรก็ลองเม้นต์มาสอบถามกันนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ